กลับมาในช่วงที่ 2 ครับ กับ GIFF SHOW ครับ ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่ที่งานอย. Quality Award ครับ ปี 2555 ครับ ซึ่งวันนี้ครับถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกิฟฟรีนเราครับ รางวัลที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้จัดให้มีโครงการจริยธรรมสถานประกอบการประจำปี 2555 ขึ้นครับ โดยคัดเลือกสถานประกอบการผลิตผลิตภัณฑ์ครับทางด้านสุขภาพต่างๆ ได้แก่อาหารยาเครื่องสำอาง เครื่องมือแพทย์ วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือนครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชนที่มีการดำเนินงานอย่างมีคุณภาพ มีจริยธรรม และประกอบการด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมครับ
ครับเรียนอย่างนี้นะครับว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยโดยภารกิจในเรื่องของการดูแลผลิตภัณฑ์สุขภาพ
ครับ ครับ
ไม่ว่าเป็นอาหารยาเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์เนี่ยเรากำกับดูแลในเรื่องมาตรฐานการผลิต
ครับ
รวมทั้ง ผลิตภัณฑ์สุขภาพเหล่านี้ที่ออกมาให้กับประชาชนเนี่ยต้องมีคุณภาพ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องการกำกับเรื่องโฆษณา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น การดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามเข้มงวดในเรื่องนี้ ข่าวก็อาจจะออกมาว่าอาจจะมีสถานประกอบการบางแห่งที่อาจจะผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ มาตรฐานมีการโฆษณาที่เกินจริงที่ไม่รับอนุญาตเราก็มีการทำโทษมีการจับกุมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ภาพที่ออกมาเนี่ยประชาชนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะเมืองไทยเรามีแต่ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างนี้หรือมีแต่ผู้ประกอบการที่เอารัดเอาเปรียบมีการทำผิดกฎหมายมากมายอย่างนี้หรือเราก็อยากชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มผู้ผลิตเนี่ยที่ดีเนี่ยมากมาย
ครับ ครับ ครับ
มากจริงๆเราก็อยากเพื่อแสดงออกตรงนี้เราก็เลยจัดงานในเรื่องการมอบรางวัลว่าผู้ผลิตที่มีการความรับผิดชอบ
ครับ
นะครับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ได้มาตรฐานมีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่โฆษณาเอาเปรียบหรือหลอกลวง
ครับ
เราก็เห็นว่า ควรสมควรได้รับการยกย่องก็เลยจัดโครงการเรื่องอย.
ครับ
Quality Award ขึ้นมาเพื่อแสดงให้สังคมรับรู้ว่ามีผู้ผลิตที่มีคุณธรรมนะครับได้มาตรฐานในสังคมไทยเราอยู่มากนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นก็อยากจะเชิดชูแล้วก็ประกาศให้ประชาชนได้รับรู้นะครับและเป็นตัวอย่างให้กับผู้ผลิตรายอื่นที่จะทำตามผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคม สุขภาพแล้วนะครับทุกคนเนี่ยใส่ใจในเรื่องการดูแลสุขภาพ ผลิตภัณฑ์สุขภาพทุกอย่างเนี่ยนะผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยเนี่ยเฝ้าดูเฝ้าระวังติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่ก็อยากเชิญชวนนะครับว่าร่วมกันทำสิ่งดีๆให้กับประชาชนและจริงๆประชาชนก็คือพวกเราเนี่ยเองนะครับผู้ผลิตเองก็เป็นผู้บริโภคเช่นกันนะครับเพราะนั้นก็จะทำให้สังคมไทยนี่น่าอยู่แล้วก็
ครับ ครับ
คนไทยมีสุขภาพดีขึ้นก็เชิญชวนครับเข้ามาร่วมกันทำสิ่งดีๆให้กับประชาชนกัน
ครับ
มอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับผู้ประกอบการนะคะผลิตภัณฑ์สุขภาพอะค่ะโดยเฉพาะทางนี้ก็คือจะเป็นผู้ประกอบการผลิตอาหารนะคะที่มีคุณภาพเราก็อยากจะสนับสนุนนะคะให้ได้รับรางวัลนะคะจะได้ เพื่อประชาสัมพันธ์องค์กรต่อไปอะค่ะจากที่มีการจัดมา3 ปีนะคะก็ปีนี้ก็จะมีผู้ประกอบการสนใจเข้าสมัครเข้ารับรางวัลเนี่ยมากขึ้นนะคะทีนี้ ในการเกณฑ์การตัดสินก็จะเป็นเกณฑ์ที่ เหมือนกันทุกๆปีอะค่ะรางวัลด้านอาหารนะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด12 รางวัลด้วยกันนะคะ เกณฑ์การตัดสิน ในการรับรางวัลอย. Quality Award นะคะอันแรกก็คือจะต้องเป็นผู้ผลิต ผลิตภัณฑ์ที่จะมีจำหน่ายในประเทศนะคะแล้วก็มีการนำเอาระบบคุณภาพนะคะมาใช้พัฒนานะคะองค์กรนะคะจากนั้นก็ต้องเป็นผู้ประกอบการที่ไม่เคย ถูกลงโทษนะคะหรือดำเนินคดีทางกฎหมายนะคะอันนี้เราก็จะถือเป็นเรื่องของคุณธรรมที่ทางผู้ประกอบการต้องรักษาต่อผู้บริโภคอะค่ะจากนั้นก็จะดูในเรื่องของว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีระบบในการตอบสนองต่อผู้บริโภคหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นการมี call center นะคะเพื่อเวลาที่ผู้บริโภคเนี่ยมีปัญหาจะได้โทรกลับไป สอบถามนะคะหรือว่าร้องเรียนต่างๆนะคะคือมีช่องทางตรงนี้ไว้ประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะก็คือการมีกิจกรรมเรื่องของ CSR นะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหลักที่เราจะใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินเราก็จะดูข้อมูลของผู้ประกอบการตรงนี้ด้วยค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการคุ้มครองความปลอดภัยของผู้บริโภค ที่พิสูจน์ถึงความเป็นมืออาชีพของสถานประกอบการที่ต้องยึดมั่นในหลักการ คุณภาพปลอดภัย ใส่ใจสังคม เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้บริโภค
เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านนายแพทย์สุรวิทย์พลสมบูรณ์ครับขึ้นบนเวทีเพื่อเป็นประธานครับในการมอบรางวัลอย. Quality Award 2012 ในครั้งนี้ครับ
ท่านต่อไปนะคะขอแสดงความยินดีกับนาวาอากาศตรีหญิงณลินีไพบูลย์ขอแสดงความยินดีกับนาวาอากาศตรีหญิงณลินีไพบูลย์ประธานกรรมการบริษัท Skyline Healthcare จำกัดค่ะ
ในครั้งนี้ครับทางกิฟฟรีนครับได้รับถึง 2 รางวัลด้วยกันครับนั่นคือรางวัลสถานประกอบการที่สามารถฟื้นฟูกิจการหลังน้ำท่วมได้อย่างมีคุณภาพมาตรฐานและรางวัลอย. Quality Award ปี 2555 ครับ
สำหรับรางวัลที่ได้รับในปีนี้นะครับทางกิฟฟารีนก็รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจอย่างมากเพราะว่านับตั้งแต่วันแรกที่เราก่อตั้งธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของผลิตภัณฑ์มาโดยตลอดนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถือได้ว่ามีขั้นตอนที่พิถีพิถันมากกว่าจะผลิตออกมาสู่มือผู้บริโภคได้เนี่ยผ่านหลายขั้นตอนมากนะครับตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากทั่วทุกมุมโลกผ่านกระบวนการเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยภายใต้โรงงานที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลและก็ได้รับการรับรองต่างๆจากหน่วยงานทั้งภาครัฐมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้ตลอดระยะเวลาเกือบ 17 ปีที่กิฟฟารีนดำเนินธุรกิจมาการได้รับรางวัลอย. Quality Award ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ในส่วนของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับแต่ว่าครั้งนี้เราได้รับในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวกิฟฟารีนครับและก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะทำให้ผู้บริโภคเกิดความเชื่อมั่นและเกิดความมั่นใจว่าทุกๆการผลิตสินค้าของกิฟฟารีนนั้นมีขั้นตอนที่มีคุณภาพจริงๆนะครับอยากจะขอมอบรางวัลนี้เป็นกำลังใจนะครับให้กับชาวกิฟฟารีนทุกๆคนทั้งในภาคการผลิตที่มีความตั้งใจทุ่มเทในการที่จะคัดสรรสิ่งดีๆมอบสู่ผู้บริโภครวมทั้งมอบรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานที่โรงงานของกิฟฟารีนทุกคนด้วยนะครับโรงงานของเราที่นวนครเนี่ยปีที่แล้วก็อาจจะต้องเผชิญภาวะวิกฤตเจอสถานการณ์น้ำท่วมแต่มาปีนี้เนี่ยนะครับโรงงานของเราก็สามารถกอบกู้สถานการณ์และได้รับรางวัลสถานประกอบการที่สามารถที่จะดำเนินการผลิตได้รวดเร็วนะครับจนได้รับรางวัลมาตรฐานด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่แสดงถึงวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการของผู้นำองค์กรของเราก็คือคุณหมอทั้ง3ท่านนะครับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นายแพทย์จักรพงษ์ไพบูลย์และแพทย์หญิงใจทิพย์ไพบูลย์ที่นำพาโรงงานของกิฟฟารีนมามีวันนี้ได้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาวกิฟฟารีนทุกคนครับและภาคภูมิใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้จากทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอีกครั้งหนึ่งครับ
ในฐานะที่เป็นพนักงานของกิฟฟารีนคนหนึ่งแล้วก็พวกเราทุกคนในทีมงานเนี่ยตั้งใจทำงานกันด้วยดี ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าเราก็ได้ทำงานตามระบบอย่างต่อเนื่องค่ะ มีความรู้สึกดีใจมาก แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นพนักงานของบริษัทกิฟฟารีนค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคครับในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สุขภาพในด้านต่างๆครับซึ่งบริษัทกิฟฟรีนเองก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญต่างๆนั้นเช่นเดียวกันครับอีกสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเราจะไปพูดคุยกันกับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัทกิฟฟรีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดครับพักกันสักครู่ครับ